อ้าวมาดูวันนี้เขาเพิ่งประกาศกันหลังจากที่ทำเนียบเขาจัดไปเรียบร้อยแล้วหมายถึงนักข่าวทำเนียบนะจัดฉายาก็ปีนี้รัฐสภาก็ออกมาแล้วฮะฉายาของรัฐสภาประจำปี 2567
ครับ อื ม ครับ
ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาก็ตั้งฉายาสภาเนี่ยนะฮะสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายาว่า เหลี่ยมจนชิน
วงเล็บจนเหลี่ยมชินวงเล็บจนเหลี่ยมจนชิน
นะต้องอ่านรายละเอียดหน่อยไหมก็บอกว่าปี 2567 ที่ผ่านมาก็เกิดการพลิกขั้วรัฐบาลเพื่อไทยอีกครั้งเคลียร์พลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลดึงประชาธิปัตย์เสียบแทน
ครับ ครับ
เป็นการพลิกขั้วทางการเมืองครั้งสำคัญแต่ไม่ปรากฏสาเหตุแน่ชัดในการปรับพลังประชารัฐพ้นรัฐบาลโอ้ชัดอยู่แล้วเรื่องอะไร
อืม อืม ครับ
ก็เรื่องบ้านป่านั่นแหละมี
คือหักเหลี่ยมกับพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังมาหักกันเองจนกลายเป็นที่มาของคำว่าอีแอบกับพรรคที่ยังร่วมรัฐบาลกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีพรบจัดระเบียบสภากลาโหมที่มีคนบางคนเนี่ยชิงหล่อนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแก้ไขกฎหมายประชามติก็ยังหักกันนะทั้งเรื่องราวต่างๆก็เลยรวมความเป็นสภาเหลี่ยม จนชิน แม้กระทั่งพวกกันเองก็ ยังไม่กลมดิกยังมีเหลี่ยมอยู่นะ
ก็ ถูกต้อง ส่วนวุฒิสภาได้รับฉายาว่าเนวิหรือเนวินเกเตอร์นะฮะ
โอ้โห
ก็การกติกาการคัดเลือกวุฒิสภาที่ผ่านมาที่มันก็ซับซ้อนนะแต่กลายเป็นกติกาหนูหนูไม่ใช่หมูหมูนะ
ครับ ครับ
กติกาหนูหนูเห็นได้จากผลการลงมติอย่างสม่ำเสมอของสวในเรื่องต่างๆเกาะกลุ่ม150ถึง160เสียงก็ถูกมองว่าเป็นเครือข่ายสายตรงของการเมืองพรรคการเมืองสีน้ำเงิน
ครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าเบื้องหลังการลงมติมีบ้านใหญ่บุรีรัมย์เป็น navigator
โอ้โห
ชี้นำอยู่เบื้องหลัง
แหมถ้าเป็นฉากข้างหลังเนี่ยเป็นสนามฟุตบอลที่บุรีรัมย์นะภาพนั้นนะพี่โก้ภาพที่อยู่โชว์ให้เห็นนั่นน่ะชัดๆเลย
คือเห็นก็รู้ว่าใคร
เห็นก็รู้ว่าเป็นใครถ้ามัน ไม่มีการดำพรึบตรงหน้านะฮะก็จะเห็นอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของคุณเนวินอีกนะเดี๋ยวจะกลายว่าผมไปบูลลี่ท่านนะ
ส่วนประธานวันนอมูฮัมหมัดนอมัทาก็ได้รับฉายาว่ารูทีนตีนตุ๊กแก
โอ้โหเหนียวหนึบ นะแซะแล้วแซะอีกนะก็ยังเหนียวอยู่ก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ถูกสื่อมองว่าท่านก็ทำงานรูทีนแต่เป็นรูทีนที่ ดีและก็เกาะไว้อย่างแน่นใครจะแซะแล้วแซะอีกนะฮะก็ดูเหมือนจะมาทวงเก้าอี้ตัวนี้ออกไปจากก้นท่านไม่ได้ เลยเหนียวหนึบเอาท่านก็นั่งเอาไว้ไง
ออกจากก้นเลยนะ ครับผมครับผมส่วนประธานวุฒิมงคลสุระสัจจะได้รับฉายาล็อกมง
โอ้โห เอาไอ้ นี่โอ้นี่อันนี้เขาทำมาเองนะพี่พี่โก้เราไม่ได้ทำเองนะ
SPACEBAR ทำฮะ ล็อกมงฮะ ก็ หลังจากที่ค่ายสีน้ำเงินเขาล็อกคุณมงคลเป็นประธานวุฒิสภาวุฒิสภาก็เทคะแนนมติท่วมท้น159เสียง
ครับ
นะฮะก็ สมกับที่เป็นเด็กนายที่ล็อกมงมาตั้งแต่แรกนะฮะ
อื ม ครับ
ก็เรียบร้อยซึ่งเขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยประมุขสภาสูงส่วนใหญ่โปรไฟล์จะต้องมาทางสายกฎหมาย
โอ้สายกฎหมาย
สายนิติศาสตร์อะไรเนี่ยแต่คราวนี้มาสายปกครองนะฮะก็คือรัฐศาสตร์นะ
ตัวท่านเองเคยแนะนำตัวมาก่อนด้วยหลายท่านคงยังจำได้ ผมหมายถึงท่านประธานวุฒิสภามาจากก้อนดินก้อนทรายมาจากเด็กวัดเรียนอาชีวะเข้ามาก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เก้าอี้อธิบดีกรมการปกครอง เนี่ย พูดไปพูดมารุ่นพี่ผม
ส่วน ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้รับฉายาว่า
โอ้โห ครับ
เท้งเต้ง ก็เนื่องจากพฤติกรรมผู้นำฝ่ายค้านป้ายแดงถูกมองว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าลูกพรรคหลายคนด้วยซ้ำดูเคว้งเท้งเต้งซ้ำยังเหมือนพรรคฝ่ายค้านอยู่พรรคเดียวแม้จะมีลุงมาเสริมทัพกับไร้แนวร่วมเป็นฝ่ายค้านที่โดดเดี่ยวไม่โดดเด่น
ครับ
เน้นรุกเสนอกฎหมายมากกว่าตรวจสอบจนถูกปรามาสว่าไร้ฝ่ายค้านประกอบกับบทบาทของหัวหน้าพรรคมือใหม่ที่ขาดเสน่ห์ไร้บารมีผู้นำถูกเทียบชั้นกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลหนำซ้ำป้ายหาเสียงอบจ.มีแต่ภาพคุณพิธา
โอ้โห
เป็นผู้ช่วยหาเสียงมากกว่าหัวหน้าเท้งซะอีกจึงเป็นเท้งเต้งลอยไปลอยมา
ครับ ผมว่า จริงๆเนี่ยคุณธนาธรก็ใจร้ายนะ เลือกคุณเท้งเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ตั้งแต่วันแรกคนก็มองว่าเพราะหน้าคล้ายๆคุณธนาธรหนึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ยในข่าวถ้าย้อนกลับไปดูตอนที่ว่าทำไมไม่เป็นคุณไหมสิริกัญญาทำไมต้องเป็นคุณเท้งก็เพราะว่าเป็นคนที่มีความแนบแน่นกับคุณธนาธรอันนั้นคือที่มาแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเลือกแล้วเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ปล่อยให้แสดงบทบาทได้อย่างเต็มที่หรือก็ไม่แน่ใจว่าเต็มที่แล้วแต่คุณเท้งแสดงได้เท่านี้หรือเปล่า
ส่วนดาวเด่นบอกว่าไม่มีผู้ใดเหมาะสมโดดเด่นเป็นปีที่3ติดต่อกันไม่มีดาวเด่นเลย
โอ้
ดาวดับมี2คนนะฮะก็คือ ประมุขแห่งบ้านป่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะเพราะว่า
ครับ
หัวกระไดบ้านสมัยก่อนนี่มากบารมีหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งแต่ปัจจุบันหมดราศีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนร้องจริยธรรมโดดประชุม84ครั้ง
โอ้โห ครับ โอ้โห
จากประชุม95 ครั้ง
พี่ก็ไอ้อย่างนี้ จะเรียกโดด แม่โดดอะไรตั้ง 8
ก็เขาไม่เอาเงินเดือนน่ะ
อ๋อแต่ นะการที่จะขออาสามาทำหน้าที่แทนประชาชนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะรับเงินเดือนหรือไม่รับเงินเดือนผมเห็น มีการแถลงบอกว่าเนี่ยจะเป็น บรรทัดฐานให้กับคนอื่นๆที่จะเข้ามาทำนี่ผมว่าไม่ใช่บรรทัดฐาน
ครับ
นะฮะเงินเดือนรับไม่รับเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อาสาเข้ามาแล้วต้องทำหน้าที่เพราะคุณไม่ได้ประกาศว่าจะเข้ามากินเงินเดือน เงินเดือนเขาให้เพราะคุณทำหน้าที่ตรงเนี้ยลุงก็ถือว่าเสียหาย
ก็บอกว่าเนี่ยทั้งที่สสมีหน้าที่สำคัญในการประชุมสภาแต่กลับไม่ทำงานนะจนดับหนำซ้ำถูกขับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแม้พรรค
โอ้โห
จะ พยายามเสนอรายชื่อรัฐมนตรีก็ไม่สำเร็จนะก็เลยตั้งร่วมกันตั้งฉายา
ครับ
เนี่ย
เป็นดาวดับ แม่แต่อีกคนหนึ่งแน่น ก็หน่วยก้านหลายคนก็คาดหวังนะลูกสาวอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวัน
หลานปู่
ฮะก็ลูกสาวอาจารย์ไกรศักดิ์ก็เป็นหลานปู่ของ น้าชาติ
ทิศนา
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คง
คุณแก้ว
นี่ฮะกรณีอ่านตัวเลขผิดกับไอ้เรื่องเมียนมาใช่ไหม
ครับ ก็เรื่องไปรับรองเกี่ยวกับเรื่องขอให้รับรองสิทธิ์ของชาวเมียนมาที่หนีสงคราม จนกระทั่งถูกโซเชียลก็ออกมาเอ๊ะตกลงเป็นสสเขตราชทีวีหรือหงสาวดีกันแน่ก็เหน็บไปค่อนข้างแรงเกี่ยวกับเรื่องพรรคประชาชนพม่าณเวลานั้นก็เลยกลายเป็น ถูกได้ รับรางวัลได้ฉายาดาวดับของสภา
อวาทะแห่งปี
ครับ
ทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็เป็นวาทะของคุณแพทองธารชินวัตรที่กล่าวในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
โอ้
12 กันยายน 2567 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องดูว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่
ก็ตกไม่ต้องรอดูพี่โก้เหลือเวลาอีก 2-3 วัน เพราะเป็นวาทะแห่งปี 2567 ที่กำลังจะผ่านไป
เอาสรุป
ก็ ต้องถามตัวเองสิครับว่า
ว่าปีนี้ยังไม่สำเร็จ
ก็มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกี่มีนะในจำนวน 3-4 มีเนี่ยตกลงเรามีอยู่เท่าไหร่ในกระเป๋ามีกิน มีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือยัง
คือบางคนก็อาจจะมีนะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมมีหมดนะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่บางคนก็อาจจะไม่มีนะ
ก็ เรายึดถือเกียรติยศเกียรติศักดิ์อะไรเขาเรียกกันแล้วนะมอบแก่ตัวข้าเองนะในทหารเขาบอกอย่างนั้น
ซึ่งบางทีมันก็กินไม่ได้นะเหตุการณ์แห่งปี ก็คือกรณีพรรคเพื่อไทยส่งเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล
โอ้
28 สิงหาคม 2567 ที่รัฐสภา
ครับ
ซึ่งอันนี้ที่เขาให้เป็นเหตุการณ์แห่งปีก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันคือการปิดตำนาน ความขัดแย้ง2ทศวรรษระหว่าง2พรรคการเมืองที่ขับเคี่ยวกันมาโดยตลอด
ครับ
ซ้ำยังคือต่างฝ่ายต่างกลืนกินอุดมการณ์พรรคที่ยึดถือมากรณีประชาธิปัตย์นี่ก็80ปีเพียงเพราะมีขันหมากพร้อมสินสอด2เก้าอี้รัฐมนตรีทำเอาบรร้ดาเสื้อแดงพ่อยกแม่ยกประชาธิปัตย์ที่บาดเจ็บล้มตายไปจากการร่วมชุมนุมของทั้งสองฝั่งเนี่ยกินนอนข้างถนนต้องอกหักรักคุดไม่คิดว่าสองพรรคจะมาบรรจบกันได้หลังแกนนำรุ่นนี้ประกาศทิ้งความขัดแย้งไว้ข้างหลัง
โอ โอ้โห
แต่ผลพวงความเสียหายซากปรักหักพังของประเทศที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งของสองพรรคนี้ก็คงต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลังด้วยเช่นกัน
โอ้โห ก็แม่นักข่าวสภากับนักข่าวทำเนียบใจตรงกันนะ
คู่กัดแห่งปี อันนี้ก็คือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานปะทะ
ไม่น่าเชื่อ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะส้สน่านพรรคเพื่อไทยในสภาวันนั้นก็ท้าทายกันนี่ใช่ไหมลองมานั่งสิ
โอ ครับ โอ้โหทำให้เหตุการณ์ในครั้งนั้นเราได้รู้ว่าเนี่ยมีปมอะไรกันอยู่ข้างใน
อะไรนะ
และยิ่งสื่อได้ขยายความเกี่ยวกับเรื่องของปมที่ว่านั้นเนี่ยผมเนี่ยตกข่าวนะ ว่าคุณหมอซึ่งเป็นอดีตผู้นำฝ่ายค้านเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็นำทัพสู้ศึกจนได้มา139ที่นั่งและเป็นรัฐบาลเวลานี้ก็ถูกปรับออกจากรัฐมนตรีสาธารณสุขไป
คือ เดิมไอ้ตอนปรับออกไปเนี่ยเขาก็บอกว่ามันการคุยกันว่าจะให้ขึ้นประธานสภา
นะ แล้ว ก็บังเอิญว่าตีนตุ๊กแกยังอยู่ไม่ไปไหนพอไม่ไปไหนปุ๊บปรากฏว่าไม่เป็นไรคุณหมอลดเพดานลงมานะเอา
จะมาเอาเก้าอี้คุณพิเชษฐ์
รองประธานสภาก็ได้
ก็ต้องเจอกันดิ
โอ้โหนี่ไงมันเลยกลายเป็นว่ามีการชี้หน้าใช้คำอะไรนะพี่โก้ไม่ต้องชี้หน้าอยากเป็นก็ขึ้นมาเลยโอ้โหเป็นเรื่องเลยสิครับ
ก็เลยกลายเป็นเนี่ยนะฮะเขาใช้คำว่าอะไรนะ
คู่กัดแห่งปี